มาชิมกันเลย โอ้ มีตับ มีตับด้วย ชิมก่อนค่ะ โอ้ยร่วง อร่อยมากเลยเพื่อนๆ มาดูส่วนประกอบของเรานะคะ เราก็จะมีพริกลาบเหนือนะเพื่อนๆ ยี่ห้อนี้คือแม่จันนวลนะ เผ็ดมากนะเพื่อนๆ แล้วก็มีหนังหมูนะคะ ที่เราต้มแล้ว แล้วก็หั่น มีตับนะคะ แล้วก็มีหมูบดนะคะ อันนี้เราบดเองนะ บดแบบหยาบๆนะ เพราะว่าเราไม่ชอบแบบที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็มีต้นหอมกับผักชีนะคะ ง่ายๆนะเพื่อนๆ มีแค่นี้แหละ ไปลงมือทำกันเลย เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะนะเพื่อนๆ แล้วใส่น้ำไปนิดนึงนะ ก็สูตรก็ตามเราเองนะคะ แล้วก็ใส่หมู มันติดมันนิดนึงนะเพื่อนๆ หนังหมูของเรานะคะ <laughs> มันติดมันนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโคเล่โคเล่นะให้เขาร้อน น้ำมันเขาเริ่มออกแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่พริกลาบของเราลงไปนะคะ พริกลาบของเราเผ็ดมากนะเพื่อน เราจะใส่ไปซองเดียวนะ โอ้ย น้ำมันกระเด็น เราจะใส่ไปซองเดียวนะคะ จะผัดให้เขาหอมนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูบดของเราลงไปนะคะ เดี๋ยวผัดก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยตับที่เราหั่นไว้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการผัดให้เข้ากันนะคะ ลูกชายดูดน้ำ <laughs> ก็ผัดมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบแห้งก็ผัดไปเรื่อยๆให้แห้ง เพิ่มไฟนะคะ ให้ไฟกลางขึ้นมานะ แล้วก็ถ้าใครชอบน้ำก็เติมน้ำขลุกขลิกนะคะ ส่วนตัวชอบแห้งๆนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ให้เขาสุกก่อนนะ เราจะปรุงรส แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยชูรสนะคะ ก็มีรสดี เพิ่มความนัวนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะเติมน้ำปลานะคะ ทำเยอะๆนะเพื่อนๆ จะได้เก็บไปกินหลายๆ หลายๆวันนะ ขี้เกียจทำบ่อยๆ หรือว่าใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆนะ เดี๋ยวชิมก่อน ถ้ายังไม่เผ็ดเดี๋ยวจะเติมพริกป่นนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำปลานิดนึงนะเพื่อนๆ ความเค็ม ได้แล้วนะคะ เผ็ดก็พอดีแหละ เผ็ดพอดีเลย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะปิดไฟนะ แล้วก็ใส่ผักชีกับต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ เยอะๆเลย เพราะว่า มีเท่านี้ใส่ให้เต็มหมดเลย นี่แล้วก็จะโคเร่โคเร่นะคะ คนให้เขาเข้ากันหาขากล้องไม่เจอนะเพื่อน <laughs> หาขาตั้งกล้องไม่เจอนะขอโทษด้วยนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะลาบเหนือตามรสชาติที่เรากินอยู่เมืองนอกเราหาเลือดไม่ได้นะ เห็นคลิปบางท่านทำก็มีใส่เลือดลงไปนะคะ เราก็เอาประมาณนี้นะเพื่อนๆให้มันหอมๆนะคะหอมๆมะแขวนนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตักไปชิมกันเลยค่ะ มาชิมกันเลยโอ้มีตับ มีตับด้วย ชิมก่อนค่ะ โอ้ยลวง อร่อยมากเพื่อนๆหอมมะแขวน ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดเข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ น้ำพริกแม่จันนัวนะคะ น้ำพริกลาบอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่นิดเดียวนะ ถ้าคนกินไม่เผ็ดอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่านี่หนึ่งซองเราได้เต็มกระทะใหญ่เลยเผ็ดแบบพอดีพอดีนะคะ ไม่เผ็ดมาก โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ